สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ มาตามแนวทางลาวพัฒนา มาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาครับเลขของปู่กับ ถือว่า เลขมาครบบนล่างของปู่นี่แม่นเด้อครับผมครับงวดว่างหันกับเขาครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้ ห้า สามศูนย์หกแปดครับผม เลขออก ศูนย์ห้าครับพี่น้องเนาะ ครับจับตาให้ดีเด้อครับพี่น้องเรามาเชียร์กับย้ำอ่าตลอดครับผมว่าเลขมาครบบนล่างปูนี่ แม่นครับผมหาตัว จึงได้พี่น้องซี่ก็ล่องไปเปรียบเทียบ มาครบบนล่างของสำนักอื่นๆครับพี่น้องเนาะหรือว่าตัวจับคู่ของเซียนผู้เพิ่นแม่นๆ จะได้ดึงออกมาครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาเลขหาศูนย์ชนกันเยอะมากครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม ปูกับ เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งปูพวกเขา ไปเขาเลขมาครบบนนี่แหละครับผมมาครบบนล่างครับ เอาก่อนที่ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่ลพบุรีครับ นำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับปู่กันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
นำเชียร์พารวยกราบนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับปู่
ปู่มีงาน
ปู่ ช่วงนี้อ่า ไม่ได้ติดงานแล้วใช่ไหมครับผม
ตอนนี้ว่างแล้วกลับมาวัดแล้ว
อ๋อครับผม เมื่อวานปู่ติดงาน
เพราะว่ามันมีมันมีงานเขาดำแล้วเขาเผาแล้วก็ไปทำบุญแล้วเพิ่งจะกลับมาเนี่ย
ครับผม
ก็เลยไลน์ไปบอกว่าเออกลับมาแล้ว
<laughs> ครับ
จะได้ลงเอาส่งเราต่อไป
ครับ ลาวพัฒนาก็โอ้เดินดีจริงๆครับปู่เลขห้าตัว
เรา ถูกต้อง
มาครบบนล่าง
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
เอาเข้าเรื่องเลยเรา
ครับปู่ ลาวสิบเก้า
เราสิบเก้า
มิถุนายน ครับ
วันจันทร์สิบเก้า
ครับผมวันจันทร์ที่สิบเก้า
เราพัฒนามันเขื่อนเดียวแม่โขงกัน
ครับ
ไปง่ายกว่า
เอา
อ่ะ วิ่งเก้า
วิ่งเก้า
กับ
วิ่งเก้ากับ
เจ็ด
เก้ากับเจ็ดครับผม
บนเก้า
เน้นเก้า
บนด้วย
ครับ บน
อ่ารวยไว
รวยไว
มันจะต้องใจจะได้ล่ะรวยไว
ครับ
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
เป็นเลยตัวเน้นเลยชุดนี้
ครับ
กันไว้หน่อย
กัน
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ดครับผม
สามสี่เจ็ดอะอะไรอีกหางหนึ่ง มันซ้ำกันงงงง สามสี่เจ็ดหนึ่งสี่เก้าไปยัง หนึ่งสี่เก้า
หนึ่ง หนึ่งสี่เก้าครับปู่
กันไว้สี่หาง
ครับ
นั่นดีเท่านั้นรวยไว
ครับผม
นั่น อันนี้เท่านั้นทีนี้ สองตัวบนเอาสองตัวบนล่างแล้วเอา
สองตัวบนล่างครับผม
อ่าเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สี่ชุดนี้เน้นๆขีดเส้นใต้
ครับ
ตัวกัน
ตัวกัน
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ส่วนเลขมาเลยหมดแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวไอ้นั่น ห้าตัว
ห้าตัวมาครบบนล่างเนี่ยครับผมของแท้
สามสี่หนึ่ง
สามสี่ หนึ่ง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผม
นั่นเอาทวนเลขมา
นี่แหละครับ ครับ ตัวเลขครับผม วิ่งบน เก้ากับเจ็ดเน้นเก้าครับปู่ครับ
ต่อ
ครับรวยไวหรือว่าสามตัวเน้นมีอยู่ห้าหาง สามเก้าเจ็ด สี่เก้าสาม หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่และหนึ่งเก้าเจ็ดครับ
โอเค
ตัวกันมีสองเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด สามสี่เจ็ดและหนึ่งสี่เจ็ดครับ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้กลับมาสี่เจ็ดเก้าไอ้สี่เก้าหนึ่ง
แล้วก็ สี่เก้าหนึ่ง
อ่าตัวนี้ตัวนี้สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งครับผม
ใช่ใช่ตัวนี้ ห้าหักของปู่แตกสามตัวตรงตรง
ครับ คือ เป็นเลขวินอยู่ใน ครบสามตัวบนนี่เด้อครับพี่น้องอ่าบน จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าของปูได้เดินดีครับผม
ต้อง ถูกต้อง
สามสี่หนึ่งเจ็ดเก้างวดนี้ ไม่แน่ครับผม สามตัวแตกแน่ๆครับผมไม่โต๊ดก็ตรงครับ
ใช่ถ้าถ้าแตกสามตัวมันต้องมาตรงแต่ปู่ปู่เน้นทางเจ็ดนี่ไปข้างล่าง
ครับผม ครับผม
ปู่เน้นไปที่มีติดเจ็ดเนี่ยไปข้างล่างสองตัวนะ
ครับ
อืมวันนี้ติด
เจ็ดเน้นล่างเก้าเน้นบน
แต่บนล่างแหละแต่เน้นเน้นเจ็ดไปล่าง
ครับผม
เน้นเก้าไปบน
ครับผม
แต่สามตัวเนี่ยมันก็อยู่ในห้าตัวแล้วล่ะ
ครับ
นั่นเรามีเท่านี้
ครับปู่ครับ
แล้ว เอาแรงต่อไหม
เลขล่างครับปู่
ถูกต้อง
ครับผม เอา
โมทนาสาธุ
สำหรับ ครับผมลาวพัฒนา
เฮงๆปังๆกันเราวันนี้ทำมาก็แตกตรงๆอ่ะเพราะว่าเอาสูตรตรงๆออกมา
ครับผมอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องสามตัวตรงครับ นำเชียร์พารวยก็รบกวนปู่เท่านี้เด้อครับผม
เจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับแนวทางลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับ ก็ได้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนก็คือ เก้ากับเจ็ดครับผมปูให้เน้นเก้าที่เน้นบน แล้วก็เจ็ดนี่เน้นล่างเด้อครับพี่น้องครับ เลขชุดสามตัวที่ ปูมั่นใจว่ามาแน่นอนครับพี่น้องเนาะงวดนี้ สามเก้าเจ็ดสี่เก้าสาม หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ดครับผมก็มาเชียร์สีอ่านเฉพาะตัวเน้นเด้อครับผม ครับ แล้วก็สองตัวก็จะมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดครับ และที่สำคัญครับพี่น้องเนาะ ห้าตัวมาครบบนล่างครับผม สามสี่หนึ่งเจ็ดเก้าครับผมครับ สามสี่หนึ่งเจ็ดเก้าครับพี่น้อง พิจารณาดีๆครับผม จับเกี่ยวจับวินกันไว้แล้วก็ไปเบิ้งตัวเด่นตัวชนของหลายๆสำนักเด้อครับพี่น้องสามสี่หนึ่งเจ็ดเก้าหรือว่าปูกะจับให้แล้วครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ้งครับถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสิบเก้ามิถุนายนหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ